ผ่อน
ขออนุญาตแทงนะครับ
มันไม่ได้เล่นแบบมันไม่ได้เล่นตึงขนาดนั้นอะ
เฮ้ย
หลบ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 
ตลอตลอตลอ
ตลอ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 
ตลอ
ตลอครับตลอทำ
เดี๋ยว
แทงหมอหน้าโรงพยาบาล
ใครไม่รู้เนี่ยอยู่ๆมา
ไม่รู้
ไม่รู้เนี่ย
เช็คหน่อย
อยู่ๆเนี่ย
เช็คหน่อย
เช็ค
เฮ้ย
ก็มาแทง
ไอ้เหี้ย
ต้องให้เขาชุบแล้วให้เขาตำรวจล็อกมือ
ไม่เหี้ยมันมันมันสวนได้ด้วยเหรอมีดอ่ะสวิตช์เบดอ่ะไอ้เหี้ย
ชุบเขาขึ้นมา
ต้องชุบเขาขึ้นมา
พี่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 ชุบก่อนไป
ชุบเขาขึ้นมา
เอาอุ้ม
มันมันมันแทงได้ด้วยเหรอไอ้สัตว์
เรียก taser taser
taser รอเลยตำรวจ
ไอ้เหี้ยมันใช้มีดได้เหรอกูไม่รู้ไอ้เหี้ยมันมีมีดอ่ะ
คุยปัญหาอยู่ดีๆเอาเอาตลอ ใส่ก่อนแล้วใส่ก่อนแล้วใส่ก่อนแล้ว
ไอ้นี่เทลไอ้นี่เทล <laughs> กูโดนหมอแทง มาคนเดียวคนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอตีมาช่วยหน่อย ไอ้เหี้ยมันลุมกูยับเลยสัตว์ตอนเนี้ย เหี้ยหมอลุมกูยับ
ตายตายตาย
มาเด็กสัตว์ มาเด็กเหี้ย มาเด็กสัตว์ตกไป
มากลับมากลับมาเรียกตอรอให้ตอรอมา
ตกไปเชียจากอุ้มอยู่
ตอรอครับมีคนแทงที่โรงพยาบาลมาช่วยหน่อยครับ อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรง
ลงไปไงวะเนี่ย ลงไปไงวะ
โรงพยาบาลเขาอยู่โรงพยาบาลอยู่โซนโรงพยาบาลลงไปไม่ได้มาหน่อยตรงที่จอดฮอเลย เร็วๆ
โทษทีว่ะกูเซียน โทษทีว่ะ ขึ้นยังไงวะไอ้เหี้ย
โดนแทงข้างบนตายเต็มเลย
ขึ้นทางไหนได้อะ ทางไหนก็ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่มีอาวุธอ่ะ
กูเวรไล่สัตว์ไอ้ เหี้ยต้องโดดแล้ววะ
ผมไม่มีอาวุธอ่ะดิ
โดดตายไปเนี่ย
อันนี้ให้ถ้าเขาถ้าเขาแทง ได้ได้พร้อมกัน
เฮ้ยอืมได้อยู่สัตว์ เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
ไงนี่ไงนี่ไง
ระวังระวังระวัง
ตำรวจตำรวจกิมกิมกิมไอ้กิม เอานี่ไง นี่ไงคนนั้นน่ะ
นี่ใครเนี่ยไล่แทงหมอบ้าเลือดเลยมั้ง
เออ
อะไรนี่
เอาดิเหี้ยตำรวจปัดปวดอะไอ้สัตว์
สักอย่างอ่ะ
หมอ โอ้โห เกือบแทงล้มผมด้วย
เออน่ากลัวไอ้เหี้ย
หมอวิ่งไล่อยู่ฮะเมื่อกี้ตำรวจคนเดียว
แม่งเกาะผมเกือบหายเชี่ย
ตลอเห็นเลยไหมเนี่ย
ยี่กับโดนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เหี้ยเดี๋ยวนักบอลตัวรอดเป็นยอดคนเลยสัตว์ เหี้ยกับเกมแล้วไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าต้องหมอมันสามารถแทงได้ไหมเหี้ยแม่งกูเพิ่งรู้ว่าหมอมี switchblade ไอ้สัตว์หมอมี switchblade คือหนึ่งคนไอ้เหี้ยแจ็คเกมไปแล้วไอ้เหี้ย เออ เอ็ม เก้า เอ็ม เก้า เอ็ม ไนน์ เหี้ยหมอมี เอ็ม ไนน์ สัตว์เราก็ไม่รู้ไงเราคิดว่าแบบเออหมอไม่ทำเหี้ยอะไรแล้วจะวิ่งหนีอ่ะ เราก็ไม่รู้ไงเหี้ยเข้าใจปะ เหี้ยโดนแบบแทงสองทีกูตายเลยสัตว์ เกือบแล้วเหี้ยแบ็คลิสฆ่าหมอ ฮัลโหลใครเนี่ย อันนี้ใครเนี่ย ฮัลโหล ใครใครลุงทอมเอารถตำรวจไปทิ้งให้ผมหน่อยดิไกลๆเลยตรงเขาอะ ทิ้งที่ไหนก็ได้ เอาไปทิ้งให้หน่อยตรงไหนก็ได้ ไอ้แจ็คมันเกมได้ไงวะไอ้เหี้ยไอ้เซิร์กขึ้นมาเซิร์ก
ผมรอมันมาบ้านอยู่เนี่ย
เออไอ้เหี้ยมันเกมได้ไงวะ
มันไม่มาบ้านสักที
ไอ้เต๋หมอตายโคตรเยอะ
เหรอ
ตอนแรกกูวิ่งเข้าไปกูตายเลยเหี้ยกูโดน switchblade แทงไอ้สัตว์แล้วมันชุบกู
ผมผมมองจาก
ไอ้เหี้ย
จากข้างล่างกระโดดหยงหยงกันอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยเกือบเกมใจหายปุ๊บปุ๊บเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโคตรตื่นเต้นไม่เว้ยกูเข้าไปแทงใช่ป่ะกูบอกเขาเรียกแทงนะครับแล้วกูก็แทงหมดเลยไอ้เหี้ยแล้วหมอแม่งควักเออ เอ็ม เก้า มาแทงกูต่อทีตายเลยไอ้สัตว์ แล้วมันก็เรียกตำรวจมาใช่ป่ะแล้วหมอมันก็ชุบกูแล้วตำรวจรอยิง taser ใช่ป่ะแล้วกูอะมาชุบกูปุ๊บกูก็วิ่งหนี วิ่งหนีขึ้นตึก แล้วกูก็แทงตำรวจตายข้างบนตึกคนหนึ่งแล้วหมออีกอีกประมาณสามถึงสี่คนอะ
เออโอ้เห็นศพเด้งหมอบนหลังคาดึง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 เลยอะ เออดี
ไอ้เหี้ยแจ็คเอาไง
ตอนนั้นเขาก็สงสัยเลยอะไอ้แจ็คโดนจับแล้ว
ไอ้แจ็คมันไม่มาบ้านอะ มาบ้านน่าจะไหวอยู่มั้ง
ไม่มาเลยนะ
มันเปลี่ยนวอด้วย
ผม
เราเปลี่ยนวอด้วยหมอหมอยังงงเลยว่าวออะไร กูพิงสรุปมันเปลี่ยนวอนะ
ไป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 ดูมันดิมันน่าจะรอดอยู่โรงพยาบาลไปเซิร์ฟไหมตามไปเรื่อยไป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 รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ไปนอนไป เอาไอ้เชี่ยกดผิด
เอา เอาเอา
ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยอีป๊อปอีป๊อปเป็นชื่อกู กูลืมไปกูต้องบอกอีป๊อปกูโดนขโมยก่อนไอ้สัตว์ อีป๊อปทิ้งไว้กระลาดแต่ไม่เป็นไรหรอกกูแก้ได้อยู่ ไอ้เซิร์กเดี๋ยวมึงไปขึ้นอีป๊อปกูไว้หน่อยนะ
ได้
มึงขับกูขับอีป๊อปกูไปทิ้งเลยถ้าถ้ามันยังไม่ได้เช็คชื่อ กูสาดึงตำรวจให้แจ็คนะเนี่ยไอ้เหี้ย ได้ตั้งหลายคน
เออเสียงรถคุ้น
อ้าวคุณหมอเป็นอะไรกันครับเนี่ย
มีคน
ผมจะมาจ่ายค่าบินครับ
ป๊อปหายไปไหนวะ
คุณหมอครับ
ครับ
ตามหาอีป๊อปให้กูดิอีป๊อปกูหาย อีป๊อปกูหาย
จบเครื่องแป๊บนึงดิ
ไอ้เหี้ยค้างเลย
อยู่กับตำรวจแล้วลุง
ค้างเลย ค้าง ไอ้เหี้ยกดทีกดไปกดทีอ่ะค้างอ่ะ ต้องออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ก่อนแจ้งความ
โอ้กด inventory ไม่ไม่ไม่ต้องออกกดกดพิมพ์พิมพ์พิมพ์เดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ให้แป๊บนึง
กดอะไร กดโทรศัพท์ไม่ได้กดที่อะไรไม่ได้เลย
ในทวิตนะ ไม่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 พิมพ์ตามผม กด เอฟ แปด เอฟ แปด เอฟ แปด
เออหายละ
เอาพระอาจารย์
ผมอ้างได้ครับ
ลุงลุงลุงกำลังโดนเรียกเรียบร้อยไอ้เหี้ยมัดทักไม่ทัน
ไม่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 กูกูได้กูได้กูได้มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมึงเออมึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมึงกูคือใครไอสัตว์
ลุงผมบอกแล้วเอาของข้างไปแล้ว โอเคโอเค
กูคือใคร
ใช่
กูคือใคร
เก็บเก็บเก็บอาวุธหรือยัง
ไม่จำเป็นต้องเก็บ
เขาเช็คนะ
ต้องไปกันเหนียวหรือ
ไม่จำเป็นไม่
เขา
เปล่า
จำเป็นไม่จำเป็นกูเก่ง
เช็คนะ โอเคโอเคโอเค โอเค กูเก่ง
ตำรวจเรียกกูเฉยเลย
ตอบมาได้คำเดียว
ไปสอนอน ตำรวจเรียกผมเหรอครับ
ครับลุง
อยู่ตอนนี้
ตำรวจเรียกผมเหรอเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อมีมี
เชิญไปที่สอนอหน่อยครับ
อ่าได้ได้ได้ เซิร์ฟมีตังค์ห้าสิบป่ะ เซิร์ฟ
มี ไม่มีลุงต้องกด
ตีขอตังค์ห้าสิบหน่อย
สอนอมันไปทางไหนลุง
กล่องซ่อมด้วยเลขหก กล่องซ่อมเลขหกแล้วเงินห้าสิบกูจะเปลี่ยนหน้ากาก กล่องซ่อมกล่องซ่อม
มันยกรถอีป๊อปลงไปครับเมื่อกี้
ไปไปรอเลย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 ไปรอไอ้นี่เลย
เอ้าไอ้เหี้ยให้สนิท
ไปรอสอนอบอกกูลังมาไอ้เหี้ยกดผิด มอบแล้วกูไอ้เหี้ยไม่ได้เข้าไปสอนอเลยสัตว์ จะเล่นแนวสืบสวนสอบสวนนะกูเหรอกูนี่ช่ำชองนักไอ้เหี้ย ใครจะมาสอบสวนและล้วงคอกูได้วะเซิร์ฟ จะมีใครสักคนวะ
โอ้
มันมีดีเอป่ะวะ ไม่ได้ใช้ดีเออยู่ป่ะวะ
น่าจะมีนะลุงแต่มันนานแล้วหรือเปล่ากว่าลุงจะกลับมากว่ามันจับไปแจ็คอยู่อ่ะเมื่อกี้มันไล่จับไปแจ็คอยู่
เออ
ไป
ว่าไงครับ
เปียคุย
อะไรนะพี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ
คุณลุงคุณลุงเชิญทางนี้เลยครับ คุณลุงคนเดียวนะครับคุณลุงคนเดียวนะคุณลุงคนเดียว
อ่าอ่าได้ไงอ่ะอ่าได้ไงอ่ะแก๊งผมไม่ยอมอ่ะ
ต้องไม่ไม่
ไม่ได้จะคุยก็คุยตรงนี้ไงจะคุยก็คุยตรงนี้ไง
ใช่ครับจะกักตัว
ต้องต้องเข้าห้องสอบสวนครับ
ไม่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 
เรามีห้องสอบสวนอยู่ครับ
ไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นฮะผมไม่เข้าห้องสอบสวนครับ
ครับแคบครับ
คดีอะไร
เกินไปครับ
งงเนี่ยคดีอะไร
อ่าเดี๋ยวผมแจ้งกันนะครับลุงอยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัยนะ
อ่ะฮะเรื่อง
อ่ะฮะ อ่ามันมีเหตุการณ์ มีคนบุกทำร้ายหมอ แล้วก็ขโมยรถเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ่ะฮะ
ซึ่งหมอ เห็นหลายคน และลุงอยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัย ด้วยหลักฐานชิ้นเดียวที่ตำรวจมี
คือ
รถของผู้ต้องสงสัยที่ขับมาครับ
<laughs> มอไซค์เหรอ
ผมยังไม่บอกเลยนะครับ
มอไซค์อ่ะนะ แล้วไงต่อ
ลุงรู้ได้ไงว่าเป็นมอเตอร์ไซค์
ก็รถผมหายไง
แล้วลุงไม่เห็นแจ้งเลยว่ารถหาย
อ่ะผมต้องแจ้งคุณเหรอสามสี่คุณยังไม่สนใจเลยผมจะแจ้งเพื่อ
เออไอ้ที่นี่มอไซค์นะเว้ย
ยิ่งอีป๊อปใครจะไปสนใจครับ
คันละพันห้าเลยนะ
แล้วผมต้องแจ้งคุณปะ ถามจริง สามสี่คุณยังไม่สนใจเลยกับอีป๊อปผมจะสนใจเหรอ
จริง อันนี้จริงครับ
แจ้งก็บอกไว้นั่นอีก บอกว่าอะไรนะ
ปกติมันต้อง
เคสแก๊งครับ
อ่ะคุณก็ทำตามแล้วไงต่อครับคุณมีหลักฐานชิ้นเดียวคือมอไซค์ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วไงต่อ
อันนี้คุณลุงก็อยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัยครับก็ต้องมา
อ่ะแล้วไงต่อครับผม
ก็ต้องถูกเชิญตัวมาสอบสวนนะครับ
อ่ะนี่ก็สอบสวนอยู่เนี่ยครับ
ด้านล่างได้ไหมครับ
ไม่เอาครับไม่ลงครับอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะ
ครับพี่
งั้นผมขอแจ้งความกลับได้ไหมอ่ะมาใส่ร้ายคนอย่างผมอ่ะ
ใช่ครับ
เอ่อยังไงตอนนี้ก็คือลุงยังอยู่ในผู้ต้องสงสัย
อ่าผมอยู่ในต้องสงสัยถูกต้องครับ
ครับผมทางสอนอเลยอยากจะเชิญลุงไปห้องสอบสวนข้างล่างครับ
แล้วไงต่อ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวอยู่ใกล้กันเดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า
ก็คืออย่างที่เขาแจ้งมาเบื้องต้นครับว่าเป็นรถของคุณลุงใช่ไหมครับ
ครับผม อ่ะฮะ
และถามสอบถามว่าทำไมคุณลุงถึงไม่ยอมแจ้งเรื่องรถหายครับ
ลองถามจ่าแรปดูครับ อันนี้ผมให้คำตอบที่จ่าแรปพูดได้เลยครับ
ทำไมอะพี่
ลุงจะใช้ชื่อว่าที่ไม่สนใจสามสี่มาเป็นข้ออ้างไม่ได้
อ้าวมาแล้วผมผมมีเรื่องกับดีจีอย่างเงี้ยรถผมหายสักคันผมต้องแจ้งคุณไหมครับเพราะว่าต่อให้แจ้งคุณคุณก็ไม่ทำอะไรผมอยู่ดีคุณบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของคุณผมเคยมาคุยกันแล้วนะ
เลยตอนแรก
คุณลุงต้องเข้าใจกันนะว่า
รถคันเท่าช้างยังไม่เห็นเห็นเลย
นะครับ
อ่าอันน่ะแต่แต่แต่ผมจะรู้ไหมไม่แล้วผมจะรู้ไหมครับ ว่ามาก่อเหตุผมจะรู้ไหมเพราะว่าผมจะไปแจ้งอ่ะคุณถามผมเรื่องความว่าทำไมผมไม่มาแจ้งคุณ ผมก็บอกแล้วว่าผมจะไปแจ้งคุณทำไม ในเมื่อสามสี่ผมคุณยังไม่สนใจเลยถูกต้องไหมครับ เราพูดถึงประเด็นตรงนี้ว่าผมแจ้งหรือไม่แจ้ง
โอเคครับงั้น
อ่าแล้วไงต่อ
สอบสวนเพิ่มเติมว่าสิบนาทีแล้วคุณลุงทำอะไรอยู่ครับ
เอ่ออยู่บ้าน
บ้านอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
และรถดีป๊อปคุณลุงหายที่ไหนครับ
จำไม่ได้ฮะตอนผมไว้อยู่ตรงคุกอะ่ะ ผมเบิกมาแล้วก็ไปแถวเลเบลแล้วผมก็ทิ้งไว้มากับเพื่อน
มากับเพื่อน
ใช่ครับ ก็นี่แหละในแก๊งผมนี่แหละ
คนไหนล่ะครับที่คุณลุงมาด้วย
ไอ้ตีรถนั่งสี่เบนซ์
รถนั่งสี่นั่งมาสองคนเหรอครับ
มากันเยอะฮะแต่จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครอะเด็กพอดีตีกับดีจีอยู่ก็ไอ้แจ็คเพิ่งโดนไปเคสหนึ่งไง
ลุงอะไรกันมานี่
ครับพี่วันนี้
จะงงเลย
อ่าถ้าไม่มีอะไรแล้วผมก็ขออนุญาตพูดนิดนึงด้วยนะครับผมเสียหายนะฮะมาปักปั๊ม คนอย่างผม
อันนี้จริง
ผมไม่ได้มีเรื่องโกรธแค้นอะไรกับหมอครับ
เอาคุณยึดไปผมไปสองเครื่องจะได้เครื่องเดียวได้ไง
แค่รถมอเตอร์ไซค์ผมหลุดแค่นี้เอง
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน What the fuck ผมโดนสองทีวันเนี้ย
ผมผมไม่ได้เผลอหลุดครับผมไม่ได้เผลอหลุดผมตั้งใจให้มันหลุดครับ ให้รู้ว่ารถผมหายให้ผม
ตรวจสอบอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผม
เห็นหมอแจ้งมาว่าคุณหมอจำหน้ากากที่คุณลุงที่คนก่อเหตุใส่ได้
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ให้ฮะ
รบกวนใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่จ่ายค่าเสียหายก่อนได้ป่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู
ไม่ไม่ถ้าอันนี้คุณลุงรอดพ้นเดี๋ยวผมจ่ายเพิ่มให้ด้วย
อ่าเท่าไหร่อ่ะหมอด้วยนะ
เท่าไหร่เออเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่พูดมาดิ
ไม่เอา
เขาต้องบอกมาก่อนด้วยว่าเขาเห็นหน้ากากอะไรอ่ะ
ไม่มัน
หน้ากากอะไรอ่ะ
ว่าให้ลุงใส่แล้วบอกอันนี้ไม่ได้นะ
งั้นผมจะไปแล้วได้ไหมอ่ะ
หน้ากากอะไร
ทุเรียนทุเรียนหน้ากากทุเรียน
อีโม่งอีโม่งดำ
ทุเรียนเปล่ามือปืนอ่ะ
อีกาดำอะไรอย่างเงี้ย
อย่างกาดำดำดา
เปิดมาเปิดมาใครนะใครอะไรอย่างเงี้ย
และนักร้องภายใต้หน้ากากคนนี้ได้แก่
ถ้าถ้ามันในนี่มึงเอาเลยนะ
เออหมอแจ้งมาผมมาแล้วครับงั้นผมขอตรวจสอบได้ไหม
ถ้าไม่ได้อะครับ
ถ้าไม่ได้คุณลุงก็ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
แล้วอะไรกี้
ถือลูกซองรอ
แล้วผมจะได้อะไรอ่ะ
อ่าไม่ได้เลยครับคุณลุง
ไม่ผมโดนใส่ร้าย
อยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัยแต่ว่าผมก็โดนใส่ร้ายไงฮะผมไม่เคยทำอะไรไม่
ผมกำลังผมกำลังตรวจสอบไงครับ
ดีไม่ร้าย ไม่ไม่ผมต้องการเรียกเงินครับถึงผมจะใส่ให้
ก็ก็คือผมกำลังตรวจสอบ
ไม่ไม่ไม่
แต่คุณลุงไม่ให้ความร่วมมือ
ผมขอตังค์แค่นั้นอะถึงผมจะให้ความร่วมมือคุณก็รู้เนี่ยว่าผมขอตังค์อยู่แล้วทุกทุกครั้งทุกความร่วมมือของผม คือคนพลเมืองดีคุณจะมาใส่ร้ายพลเมืองดีอย่างผมได้ไงครับประชาชน
แต่ถ้าพลเมืองดีเขาให้ความร่วมมือตำรวจตลอด
ผมไม่ให้ครับคนอย่างผมไม่เคยให้ความร่วมมือกับตำรวจสักครั้งในชีวิตเลยฮะคุณเคยมาขอแล้วผมให้ความร่วมมือกับคุณดีๆไหมล่ะก็ไม่มีถูกต้องไหมล่ะ
ให้นะปกติให้นะครับ
ไม่อะปกติผมไม่ให้ครับ คุณเอามาจากไหนครับว่าผมให้
ตีว่าไหนนะ
งั้นผมก็ไม่ยอมใส่ครับแค่นั้นเอง ผมต้องรู้ก่อนว่าผมต้องการค่าเสียเวลาค่าเสียขวัญแล้วก็เรียกหมายจับทำให้ประชาชนทุกคนคิดว่าผม
ก็ยังไม่ได้หมายจับแค่เชิญตัว
ก็เชิญตัวก็รู้แล้วครับว่าคุณลุงแม็กไปทำอะไรมาผิด
อ่ะไม่เกี่ยวครับปกติ
ไม่พวกไม่ทุกการเชิญตัวทุกครั้งมักจะมีความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วครับ
ไม่ครับการเชิญตัวกับถ้าเป็นหมายเรียกอาจจะใช่ครับแต่การเชิญตัวไม่ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันครับ ในความคิดผมเป็นเหมือนกันครับ
ไม่เหมือนครับ
ปกติแลกด้วยเงินฮะตามนั้นฮะ
แต่คุณลุงก็ต้องทำให้ผมตรวจสอบว่าคุณลุงบริสุทธิ์จริงครับ
งั้นผมต้องการเงินฮะ
อ่าถ้าผมตรวจสอบไม่ได้ผมก็ชดใช้ให้ไม่ได้เหมือนกันครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ผมขอแจ้งความกลับได้หรือเปล่า
อ่าแจ้งความกับใครครับคนที่แจ้งความเหรอ
ใครแจ้งความอ่ะว่าเป็นผมอ่ะ
เขาไม่ได้แจ้งความนะครับแต่เจ้าหน้าที่สอบสวนแล้วหลักฐาน
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับนั่นแหละครับ
งั้นก็ขอค่าเสียเวลาแค่นั้นอ่ะ
พลเมืองดีเขาไม่เอาค่าเสียเวลา
ไม่ไม่ผมต้องการครับผมไม่ใช่คนดีอย่างที่คุณคิดหรอกผมก็มีดำดำปนๆนิดนึงครับเทาๆผสมขาวขาว
แต่คุณลุงไม่ให้ความร่วมมือนะครับ
อ่ะถ้าผมให้ความร่วมมืองั้นก็แล้วแต่นะ
ร้านหลบร้านออกมา
พอใจยัง
ตัวเกี่ยว
โอเคครับ หมอถ้าไม่ใช่ยกมือเลย
ใช่ไม่ใช่ยกมือแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเอง
ไม่เห็นใส่เลย
เมื่อกี้ใส่แล้วอ่าคุณลุงใส่เราได้ไหมครับ
ผมใส่ดูแล้วรอบหนึ่งฮะไม่ได้ฮะ
เป็นเป็น
ผมผมถือว่าผมให้ความร่วมมือคุณแล้วฮะ
เป็นหน้าลิง
แล้วค่าเสียหายอะอ่ะหนีไปเฉย ผมมาละ
โอเคครับ หลักฐานพยานทั้งหมดไม่เพียงพอที่
ใช่ถูกต้องอยู่แล้วฮะ
สงสัย
ถูกต้องอยู่แล้วเพราะสามสี่คุณยังไม่สนใจเลย
ค่าเสียหาย
ถ้าคุณสนใจสามสี่ผมอะผมก็มาคงมาแจ้งความกับคุณแล้ว
แจ็คกี้เลยแล้วว่าขับรถข้างบนนี้ปรับห้าพันนะ
แจ็คขับลงไป
ได้ครับ
ขอค่าเสียหายนะฮะ
ฉันเป็นคนดี
ลุงเลขอะไรครับ
ครับข้างบนไปครับข้างใน
เลขหกฮะหมอน่าจะมีตังค์อยู่มั้งวันนี้ได้ค่าแบงค์ลิสจากผมไปเยอะอยู่อ่ะเป็นล้านอ่ะ
มีดหมอไม่กำมีด
อะไรนะหมอทำอะไรนะ
หมอกำมีด
เพียงพอไหมครับ
ข้างตู้
ผมอยากได้จากหมอด้วยครับว่าเขาจะมีจรรยาบรรณ
คุณลุงต้องคุยกับหมอเองนะครับ
เพราะว่าเขาก็มองผมผิดอยู่เหมือนกัน
หมอเขาไม่เกี่ยวนะครับตามหลักฐานคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคน
เขาเขาคงคิดแหละผมก็อยากรู้ว่าเขาแบบจะให้ผมหรือเปล่า
อีกแล้วหมออีกแล้ว
ผมก็เป็น
คุยกับผอไหมล่ะครับ
ผมก็เป็น
ให้หมอตามผอมาให้
คุยกับผอปูตินไหมครับ
ผมว่า
ได้ครับ
คุยกับผอ
ได้
ได้ครับเดี๋ยวผมเรียกผอปูติน
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ตีเดี๋ยวเราดูผอนะ
เขาน่าจะได้นะเขาน่าจะว่างอยู่นะตอนนี้พอ
เขาเขาน่าจะมาจากน่าจะมาจากรัสเซียได้นะครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็อย่างนี้ครับคุณหมอคือผมก็ทำตามที่ผู้คนสงสัยหรือว่าอะไรแล้วอ่ะแต่ผมขอค่าเสียเวลาอันมีค่าของผมได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
เออหมอจะจ่ายไปเถอะ
จริงครับ
เรื่องอีกเท่าไหร่ลุงบอกไป
หมอไม่ได้สงสัยลุงเขาเลยแต่ว่ารถอีปอมเขาอยู่หน้าโรงพยาบาล
แต่แต่มันแต่มันก็เหมือนกันป่ะล่ะ
เดินเรียกมาคนเดียว
นี่เปล่ามันต้องถึงขั้นตรงนี้หรือเปล่าหมอทำไมสงสัย
ไม่ถึงขั้นตรงนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่อันนี้เราอันนี้
เขาเขาก็สืบสวนหรือเปล่า
อันนี้ผมคุยกับหมอฮะผมคุยกับหมอไม่ได้คุยกับตำรวจนะฮะ
เออ
ผมก็อยากรู้ว่า
ตำรวจเบาหน่อยดิตำรวจ
ผมให้ความร่วมมือทั้งหมอตำรวจและค่าเสียเวลาของผมกับด้านหลังชื่อของผมเนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่เชียว
เสียไหมเสียไหม
ถูก
รบกวนเก็บถังน้ำมันด้วยครับเก็บถังน้ำมันด้วย
ได้ครับ
อะไรแต่แล้วมันทำอะไรได้แต่แล้ว
อันนั้นมันร้องอันนั้นมันร้องคนเฉย
ยังกลัว
อะไรอันนี้ไงตามกฎตามกฎ
ผมทำให้ประวัติผมด่างพร้อยผมเคยติดคุกทุกวันแต่ตอนนี้ผมเลิกแล้ว
ก็ดูดูผอจะมาหรือเปล่าหมอเรียกขนาดเนี้ย
ไม่มาหรอก
เป็นหัวหน้าคน
แค่สองหมื่นพอฮะ
เป็นหัวหน้าคนนะ
โอ้ยสองหมื่นเองหมอ
โอ้ยไม่เป็นล้าน
เป็นระดับหัวหน้าคนถ้าไม่มาก็แย่แล้ว
เอาง่ายว่า
สองหมื่นต้องเรียกหัวหน้าเลยเหรอวะ
ผมขอแค่สองหมื่นกับคุณเอาผมเป็นล้านหนึ่งแสนเนี่ยว่าคงไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
ไม่ไม่สองหมื่นกับสิ่งที่ไม่สมควรจ่ายนะหัวหน้า
โอ้โห
ต้องดูหน่อยแล้ว
ถามจริงจะแล้ว
เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าสมควรหรือไม่สมควร
จริงครับ
ฮะหมอไม่ได้พูดนะครับเมื่อกี้นะครับหมอไม่ได้พูดนะใช่ครับหมอไม่เกี่ยวนะครับ
ผมจ่ายแล้วผมจ่ายแล้วผมจ่ายแล้ว
หนึ่งหมื่นได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ผมจัดเป็นแสนผมลดแล้วนะ
อ่าสองหมื่นสองหมื่นกระเป๋ากระเป๋า
จนกระเป๋า
เจ้านี่
ถ้าจะทำอะไรก็หาหลักฐานที่เพียงพอนะครับผม
ครั้งหน้าเรียกผอมาคุยอย่างเดียว
รออยู่นะครับ
คุณลุงเอารถกลับไหมครับ
รอจูนรถอยู่นะครับ
รถผมอยู่ไหนอะปล่อยทิ้งไม่ได้ผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่อะฮะ
เออ
โอเคครับ
ใครจะใช้เอาไปก่อกวนไปทำคดีก็ทำเถอะฮะผมคิดว่าผมไม่ผิด
ใช่เราไม่ผิดก็พอ
ไม่ผิด
ไม่ผิดก็คือไม่ผิดอยู่ว่าจะเข้า
หมออะไรไปทำคดีใครไว้หรือเปล่าก็มั่วมัน
หมอจัดฉากหรือเปล่า
แต่ เอ็ม ไน
เยอะตั้งแยะ
แต่ เอ็ม ไน นี่แรงจริงนะ เอ็ม ไน อ่ะโคตรแรงเลย
ว่าเขาน่าจะหมั่นไส้ผอแทน
เดี๋ยวนั้นลุงรู้ได้ไงว่า เอ็ม ไน มันแรง
ลุงลุงรู้ได้ไงว่าเอ็มไนมันแรง
ไอ้จ่าแล้วตอนที่มึงแทงท้องกูนี่โคตรเจ็บเลยนะตอนนั้นอ่ะ
โคตรแรงอ่ะตอนนั้นที่จัดแล้วมาแทงอ่ะไอ้โจรด้วยที่ไปแทงสวนอ่ะไอ้เชี่ย
ใช่
เอ็มไนอย่างแรง
ดูอีสปอร์ตไงเลยแทงไป
ดูอีสปอร์ตเยอะไง
กูกูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องบอกแค่มองดู be me get out.